หมายใหม่ มันมา ติด อู้ ปลากระแยงติดพี่น้อง อู้ อู้ ปลากระแยงพี่น้อง อู้ ปลากระแยง ปลากระแยง สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนครับ ครับ มื้อนี้มายกสะดุ้งคือเก่าครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้เฮาเอาลงทางอันฝั่งห้วยบานครับพี่น้อง ฝั่งทางขวามือเฮาก็สิเป็นหนองเดิ่นครับพี่น้อง ครับ ก็มองทางหลังนี่เป็นห่านครับพี่น้อง ที่มาเฮ็ดห่านไว้ครับ ทันได้ใช้การเทื่อครับพี่น้อง ทันได้ใช้งานเทื่อ น้ำทันได้มีครับพี่น้อง ถ่าน้ำอยู่ครับ มื้อนี้ก็มาลงทางใต้พุ้นครับพี่น้องครับ มาลุ้นมาม่วนนำกันครับพี่น้อง ไป พี่น้องเห็นบ่ อยู่ปลายผักบุ้งพุ้น ปลาเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ครับ คนมาอยู่ใกล้มันบ่ใกล้สะดุ้งเลย หนีจากไปเลย พุ้นน่ะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นหนองเดิ่นครับพี่น้อง พุ้นน่ะ หนองเดิ่น น้ำก็คือเก่าครับพี่น้องครับ ฝนบ่แฮงครับ นี่ครับ คือจั่งเห็นนะครับ ทางค่อยเปียกๆ นี่ครับ ครับ เขาเจ้าก็มาใส่มองครับพี่น้อง พุ้นน่ะ เซียนมองอยู่ทางพุ้นพุ้นครับพี่น้อง พุ้น เขาเจ้าปลดปลาว่าซั่นครับพี่น้อง หนุ่มหน้ามนก็มาใส่มองอยู่ครับพี่น้อง ก็พอได้กิน พอได้ปิ้งครับ มายามก็ได้ครับ มื้อนี้ก็เลยสิเอาสะดุ้งมาลงลองเบิ่งครับ มาลงทางพี้ ไป ถืกบ่พี่น้อง โอ้ ติดตาพี่น้อง พู้นน่ะ ติดตาตั้งหลายครับ เป็นปลาขาวครับพี่น้อง ตัวยังบ่ใหญ่เทื่อ ปลาขาวมน ติดตาอยู่นี่ครับพี่น้อง ปลาแม่ไข่อยู่ครับ ตัวน้อยๆ ก็ไข่ดีดีพี่น้อง ครับ ปลามันอยากขึ้นวางไข่พอแห้งแล้วครับ แต่บ่มีอันนั่น บ่มีน้ำ ฝนบ่แห้ง ปลาก็มีแต่ตัวไข่ๆ ตัวยังจะ ยามไปคั่วนี่ไข่เต็มท้องพุ้นนี่เนี่ย ตัวน้อยๆ ก็ได้ เขาบ่พี่น้องโอ้โหโอ้โหเขาพี่น้องเขาอยู่ พูดนะ สองตัว ขาวผักผัก ครับปลาขาวม่น ครับพอได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง ตัวงามงาม นุ่มหนมนมือว่านก็ไปใส่ม่องทั้งนั้นนะครับพี่น้องก้นท่อหมองนี่แหละ ครับก็ได้ปิ้งอยู่ครับพี่น้อง ครับตามคลิปที่นุ่มหนามนลงให้เบิ้งแล้วครับพี่น้องปลาขาว ปลาแงะ ครับมีแต่ตัวรุ่นงามๆมีไข่2 นิ้วเพีย ครับ มาใส่ยามมื้อเช้าก็ยามยามมื้อแลงก็ยามครับยามมื้อละ2 เทื่อใส่ม่องนะ ฝนบ่ตกแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ฝนลิ้นครับพี่น้อง ถอดหมวกออกกัน อากาศดีครับพี่น้องช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมงครับ อากาศยังเย็นๆดีๆอยู่ เอา ย้อนลงมึงดิ เขาบ่ เขาให้จักตูบ่ โอ้ค่าตา บุดซ้ำตัวหนึ่ง ครับเดี๋ยว ไปยังพี่น้อง ดับดับอยู่โอ้คุณน่ะพี่น้อง โอ้แม่งามงามเลยคุณน่ะ ปลาขาวม่นพี่น้องคุณน่ะ แม่ไข่เลย ติดตา
ปลายัง
โอ้ปวด ขาผักผัก <laughs> ติดตากับพ้องกัน
เอาหน่อย
ปลาขาวน้อย
ถ้ามีก็ขั้นสมแซ่บแล้วว่ะ มองมอง
ติดตาพี่น้อง
ยายเฮ็ดสีคนอย่างไรนิสัยบ่ดี โอ้ย
อ๋อเขาได้ครับก๋วยเตี๋ยว
นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่นั่งตก
น้อยหลายติดตา เดี๋ยวเราไปยกมองกันศูนย์เรียนรู้เนาะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องยกไปทางหลังเลยครับ เดี๋ยวบาดนี้แล้วเดี๋ยวหนุ่มหนามมนต์สิพาพี่น้องไปยกทางหลังเลยครับพี่น้องศูนย์เรียนรู้เนาะครับเนาะ มึงว่ามันสีมานบ่ทางนั้น ครับหมองนั้นบ่ได้ไปยกโดนแล้วครับพี่น้อง อันนี้มันบ่ค่อยถือครับพี่น้องคุณ ติดตา ไปครับพี่น้อง ไม้ใหม่ไม้ใหม่ มันไหม ติดโอ้ปากกระแยงติดพี่น้อง โอ้โหปากกระแยงพี่น้อง โอ้ ปากกระแยงตัวแยง ลุดลุดลุดโอ้ย เสียดายพี่น้องเฮ้ย ตัวนึงไปทางไหนแล้ว ออกป้องขาดแล้ว โอ้ปากกระแยงคุณพี่น้อง มันออกตรงไหนเนาะโอ้ออกป้องขาดตัวเนี่ย ตัวเมียไข่เลยปากกระแยงนะ สามตัวพี่น้อง บาทเดียว มัน ถุงมือข่อยอยู่เซนอมาทีนี้เนาะ ลองมืออีกด้วย มันคือบอกว่าเขาเป็นโมคือมือนั่นเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ จึ๊บโอ้นั่นนั่นพี่น้องเห็นบ่ มาได้อยู่ บาทนี่นะแม่นตัวมันหลุดเมื่อกี้นี่บ่ฮะ นั่น นี่พี่น้อง เขยแง่ง มาถือปลากระแง่งหมองนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง นี่นะปลากระบอนนี่ดีครับพี่น้อง มันหกเขาเจ้าบ่มาหากิน ส่วนมากเขาเจ้าไปใส่ม่วงหุ่นน้องเดินหุ่นครับพี่น้องทั้งหลังหุ่นนะ ตรงนี้มันหกเพิ่นว่างูหลายว่าซั่นพี่น้อง งูเห่าหลาย นี่เขาเจ้าบ่กล้ามาหากิน โอ้ย เขาบ่ มิด มิดพี่น้องมิด ปลากระเดิด มันมิดเนาะพี่น้องเนาะ มาทางนี้แล้วก็ได้ เป็นจังใดเนาะมื้อนี้ ยกลมยกแรงคือบ่โอ้ เอาละ ซ้ำนี่ เอาไปหมกนั่นแล้วนี่พี่น้อง ครับยกเบิ่งอีกบาทเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้องครับ ว่านป่ามันสิถึกสะดุ้งครับพี่น้องฝนตกมาเนาะครับฝนลิ่นๆว่าหั่น ครับ ว่านป่าสิห่าวถึกสะดุ้งเฮาแท้ๆคนห่าวก็ป่าอีกพี่น้อง ครับเดี๋ยวไฟหน้าค่อยมาแก้มือใหม่ครับพี่น้อง ครับใกล้สิค่ำแล้วครับพี่น้อง ยกอีกบาท2 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ครับคลิปหน้าเฮาค่อยมาพ้อกัน จิ๊บจิ๊บ เงียบจิ๊บ นี่ครับพี่น้อง ง่ายหมองนั่นหมองนี่ โจนมาหอดหมองนี่ครับพี่น้อง เอาอีกบาทหนึงครับพี่น้อง ไป บาทนี้ก็สิเมื่อทันตัวคำแล้วครับพี่น้อง อ้วนโอ้ยปลาหยังบาทที่นี่ ปลาเค็ง <laughs> ครับพี่น้อง อ้าวไป เอาละเฮา คำแล้ว พี่น้อง สรุปปลาเฮาก่อนครับมื้อนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆฝากพี่น้องเฮาเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับยกบ่ได้บ่กี่ยกดอกครับพี่น้องนี่ นี่แหละ ครับพ่อหอมปากหอมคอก็ว่าได้ครับพี่น้อง <laughs> ครับพ่อนอนหลับเนาะครับเนาะ ครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึงครับพี่น้องเป็นคลิปสั้นๆฝากพี่น้องเฮาครับ ครับอดสาเอาเด้อพี่น้องเด้อครับ ถ้าฝนคือกันครับพี่น้อง ครับปานใดสิได้ยกปลาน้ำขึ้นครับปลาน้ำแดงเนาะครับพี่น้องอดสิสาเอาครับพี่น้อง ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ